สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับ mod ที่ผมจะมารีวิววันนี้ รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod เข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์สีนี้ บางคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วล่ะ ผมเคยทำคลิปสอนลงไปแล้วล่ะ แต่คลิปนั้นน่ะมันติดเหลืองครับ และลิงก์เสีย ผมก็เลยลบคลิปทิ้งไปและกลับมาทำใหม่ในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจ mod นี้ก็สามารถDownLoad ได้ที่ใต้คลิปผมนะครับ ส่วนวิธีการลง mod ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเค ส่วนรถตำรวจนี่ผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้รถตำรวจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างครับผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนดาวน์โหลดรถตำรวจคันนี้ไว้ข้างล่างนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมารีวิวเข็มไมล์นะ <laughs> รีวิวและสอนลงเข็มไมล์โอเค เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นเลยครับขึ้นละทุกคนเห็นไหม เป็นเข็มไมล์สีฟ้าๆน้ำเงินผสมกันนะครับผมรู้สึกโดนวัยรุ่นบิวพูล่ายิงครับผม ไอ้แก๊งเสื้อขาวแม่งมัน โอเคครับไอ้ mod มุมกล้องแบบนี้ผมเคยสอนลงไปแล้วนะครับเนี่ยมุมกล้องแบบเนี้ยเข็มไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับก็โอเคครับประมาณนี้มันไส้โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ มารีวิวและแจกเข็มไมล์โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับ mod ที่ผมจะมารีวิววันนี้ รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod เข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์สีนี้ บางคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วล่ะ ผมเคยทำคลิปสอนลงไปแล้วล่ะ แต่คลิปนั้นน่ะมันติดเหลืองครับ และลิงก์เสีย ผมก็เลยลบคลิปทิ้งไปและกลับมาทำใหม่ในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจ mod นี้ก็สามารถDownLoad ได้ที่ใต้คลิปผมนะครับ ส่วนวิธีการลง mod ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเค ส่วนรถตำรวจนี่ผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้รถตำรวจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างครับผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนดาวน์โหลดรถตำรวจคันนี้ไว้ข้างล่างนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมารีวิวเข็มไมล์นะ <laughs> รีวิวและสอนลงเข็มไมล์โอเค เข็มไมล์ยังไม่ขึ้นเลยครับขึ้นละ ทุกคนเห็นไหม เป็นเข็มไมล์สีฟ้าน้ำเงินผสมกันนะครับผมรู้สึกโดน วัยรุ่นบิวพูล่ายิงครับผม ไอ้แก๊งเสื้อขาวแม่งมัน นะครับ ไอ้ Mod มุมกล้องแบบนี้ผมเคยสอนลงไปแล้วนะครับ เนี่ยมุมกล้องแบบเนี้ย เข็มไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้มันไส้ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะมารีวิวและแจกเข็มไมล์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ลง Mod นี้กันเลยนะครับโอเคไปกันเลย เรามาดูวิธีการลง mod เข็มไมล์กันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปมานะครับ พอโหลดมาเสร็จ ก็ให้ทุกคนเตรียมทั้ง 3 แอปนี้ไว้นะครับเป็นแอปพื้นฐานของการลง mod เลยนะ แอป GTA Img2 แอป TXD2 แล้วก็แอป ZArchiver ครับแอปแตกไฟล์ แอปแตกไฟล์นี่ผมจะไม่บังคับนะครับผมใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะตามสบายส่วนตัวผมจะใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับผมโอเคพอโหลดไฟล์มาเสร็จก็เข้าที่ แอปแตกไฟล์นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ media file มันก็ต้องอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอไฟล์ mod เข็มไมล์สวยๆนะครับผมจากนั้นให้เรากด จิ้มไปที่ไฟล์ mod เข็มไมล์สวยๆนะครับ เราก็เลือกคำสั่งที่ 2 ครับ extract here เราก็รอสักครู่นะครับผมกำลังแตกไฟล์แตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็จะได้แฟ้ม mod เข็มไมล์สวยๆมานะครับผมกดเข้าไปในแฟ้มนะ กดเข้าไปในแฟ้มเราก็จะเจอแฟ้ม TXD กับแฟ้ม KO นะครับผม จากนั้นให้เรากดย้ายแฟ้ม KO ไปแล้วกดค้างที่แฟ้ม KO นะครับผม แล้วกดคำว่า CUT ครับคัดหรือย้ายนั่นเอง จากนั้นก็กดปุ่มกดกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android เข้าไปที่แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com.rockstar game GTA SA นะครับ จากนั้นก็กดวางนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ วงกลมสีเขียว โอเค จากนั้นก็ให้เราออกจากแฟ้มนี้ไปครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่แฟ้ม mod เข็มไมล์สวยๆจากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TXD นะครับผม แล้วกดคำว่า CUT ครับ คัดหรือย้ายนั่นเอง จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีก จนมันออกมาหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com Star Game GTA SA นะครับ แล้วเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่ TEXDB นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มวางนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผม สีเขียววงกลม โอเค ก็วางไปแล้ว ก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการลง mod เข็มไมล์นะ ก็เป็นยังไงครับผม ถ้าเกิดหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก็สวัสดีครับ